สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่พารวยนะคะมื้อนี้แอดก็จะได้พา เอฟ ซี มาตามแนวทางเลขสูตรของแอดก้านะคะ งวดนี้แอดก้าคัดให้แล้วหางเดียว ชุดบนแล้วก็ชุดล่างหางเดียวเลยนะคะคัดออกมาให้แล้วนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางดีๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ เดี๋ยวจะพาเขาไปเมืองเลขสูตรกาพารวยนะคะ ก็รอมารับชมรับฟัง ไปพร้อมๆกันเลยจ้า
ครับผมนี่ก็เป็นสำหรับ แนวทางเลขสูตรงวดที่แล้วนะครับผม งวดที่แล้วนะครับผมเด่น ศูนย์กับสองนะครับผมตัว เน้นคือสองนะครับผม แล้วก็ ห้ากับแปดนะครับผมแล้วก็ตัวเน้นคือแปดนะครับผมมาทั้ง มาสองสองบน แปดล่างนะครับผมอ่าอันนี้ก็เลขวิ่งเนี่ยบ่เคยพลาดนะครับผมเข้าตลอดนะครับผม อ่าแล้วก็หลักร้อยนะครับผมหลักร้อยงวดที่แล้ว งวดที่แล้วแอดพอแน่ใจกันเนาะ งวดที่แล้วมีประมาณนี้นะครับผม หลักสิบ หลักสิบนี่แอดก็ มี เอฟ ซี ถามว่าหก หก หก สามมาได้ไหมก็มาได้นะครับผม แต่เนี่ยครับผม สามแปดนะครับผม สามแปดมาอยู่ครับ สามแปดมา แต่แอดเป็นว่าเป็นตัวเก่าแอดก็เลยบ่เอานะครับแอดก็เลยบ่เอาแปดสามนะครับ ผมก็เลยเอาเป็น ศูนย์สามนะครับ ศูนย์สามแล้วก็เจ็ดสามนะครับผมเพราะว่าแอดคาร์รอบสุดท้ายนะครับผมได้ออกมานะครับ แต่ตัวศูนย์สามนี่มาแรงมากงวดที่แล้วนะครับแอดก็บอกเข้าใจกันว่ามัน มันมาแบบไหนมันคือมา มาแบบนี้นะครับผม <laughs> งวดก่อนนะครับผมเข้าแปดสามนะครับเข้าแปดสามวันนี้มาลุ้นน้ำกันเดี๋ยวแอดจะแอดคาดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดจะ มามาเขียนให้ ให้รับชมนะครับผม ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่รับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อย หลักร้อยมี เจ็ด แปด เก้านะครับเจ็ดแปดเก้านะครับหลักสิบนะครับ สอง สี่ หก แปด ศูนย์นะครับงวดนี้ตัวเลขหลายตัวนะครับ ตัวเลขเยอะนะครับ บ่ฮู้ว่างวดใดจะมีแค่สามตัวนะครับผมหนึ่งสาม ห้า เจ็ดเก้านะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ เข้าใจนะวันนี้มันจะเป็นเลข คู่คีกนะครับผม คู่คีกนะครับคู่คีกคู่คีกนี่หมายความว่าไงคือว่า เลขคู่กับเลขคีกเลขคู่อยู่หลักสิบเลขคีกอยู่หลักหน่วยนะครับ แล้วก็เลขเลขวิ่งนะครับผม เลขวิ่ง หก เจ็ด แปด สามสี่ห้านะครับเลขวิ่งวิ่งบนวิ่งล่างงวดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแอดคัดให้อีกก่อนเพราะว่าเลขวิ่งแอดบอท่านได้อยู่นะครับผม ยังไม่อยู่ตัว เดี๋ยวแอดจะมาวงกลมให้อีกว่า ตัวใดที่มาคือวิ่งบนตัวเดียวแล้วก็วิ่งล่างตัวเดียวนะครับผม เอาแค่ตัวเดียวสำหรับสายวิ่งนะครับแต่สามตัวนี้มาแน่นอนดีบ่ดีมานำกันเพราะว่ามันเคยมาด้วยกันสามตัวบนเลยนะครับผมเลขวิ่งพอเลขวิ่งก็มาจากเลขเด่นนะครับ แล้วก็หลักร้อย หลักร้อยมีสามตัวจับง่ายนะครับผมถ้าใครมี สองตัวบนล่างมาแล้วนะครับผมให้ เอาไปจับเส้นหลักร้อยนะครับเมื่อที่แล้วเมื่อที่แล้วเนี่ย มันออก สามสามสองบ่ครับ ถ้าถ้าออกสามสามสองนี่ สามสามสองนี่ หลักร้อยเข่านะครับผม หลักร้อยเข้านะครับ หลักร้อยมาสามวันที่แล้วหลักร้อยเข้านะครับ แอดข้อมูลแอดโมเดลอีกแล้ว แล้วก็ตัวเด่นอ่ะเดี๋ยวแอดจับคู่ไว้ให้จัก สองสามคู่นะครับผม โอ้ตัวอีหยังน้อยเนาะก็ได้ลายงามเลย <laughs> คนเรียนมาว่าจะปัดไป ตัวเด่นอ่าเอาเอาคู่จับจับคู่ก่อนนะครับผมแอดจะลองจับคู่ไว้จากสองสามคู่ที่แอดที่แอดฝันได้ว่ามันจะมานำกันบ่นะครับที่แอดฝันได้ต่องวดนะครับผม อันนี้ตัวจับอันนี้ตัวเด่น เด่นล่าง อันนี้บน ล่างนะครับ ต่องวดแอดฝันได้ สอง สองหนึ่งเจ็ด ครับผมสำหรับ เลขความฝันของแอดแอดจะลองจับให้นะครับผม หรือว่าแอดจะจับให้ประมาณประมาณหกคู่นะครับผมหกชุดแต่ไม่ได้กลับนะครับผม แต่มันก็สิหลายตัวอยู่นะครับถ้าถ้า เอฟ ซี ชอบก็ จัดดูได้นะครับผม มันจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับแอดจะลองจับให้นะครับผมหกหกคู่หกเก้าเก้าคุณนะครับหลายเติบอยู่ครับ มีสองหนึ่ง สอง สาม สองเจ็ด แล้วก็ หกหนึ่ง อันนี้หกสามนะครับผม หกสามนะครับ หกสาม หกเจ็ด แล้วก็ อีกอันอันนี้อันนี้บ่ได้บ่ได้เน้นนะครับเด้อศูนย์หลักศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดนะครับ อันนี้อาจจับคู่ จับคู่ซื่อๆนะครับเด้อนี่ตัวนี้จับคู่เฉยๆนะครับ อันนี้อาจจับคู่ไว้ให้นะครับ <coughs> จับคู่มาให้มี สองหนึ่ง สองสามสองเจ็ดหกหนึ่งหกสามหกเจ็ดแล้วก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์เจ็ด แอดแอดจะจับหลักสอง แล้วก็ หลักศูนย์ หลักหก อ่ะเนี่ยนะครับ หรือว่า เอฟ ซี ชอบแม่นบ่ครับสมมุตินะครับ สมมุติถ้า เอฟ ซี ชอบหลักสี่ เอามาใส่ก็ได้ครับผมไม่ไม่ต้องกลับ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้าถ้ามักสี่สามก็เล่นสี่สาม ถ้ามักสี่ห้าก็เล่นสี่ห้านะครับถ้าชอบสี่เจ็ดก็ใส่สี่เจ็ดนะครับถ้าเราชอบหลักแปดนะครับผม ถ้าชอบหลักแปดเอาแปดยืนไว้ จับใส่เลยนะครับผมมักแปดหนึ่งอ่ะมาได้แปดสามมาได้แปดแปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้ามาได้ มักหลักศูนย์ หลุดเลยนะครับผมไม่ต้องกลับนะครับ แต่ก็กันไว้น้ำจังน้อยก็ได้นะครับผมสำหรับอ่ะมาที่นี่ก็คือ เลข หางเดียวชุดเดียวนะครับหางเดียวชุดเดียว มันก็อยู่ในนี่นะครับอยู่ในนี่นะ นี่นะครับ ล่างเอาล่างก่อนครับล่างออกก่อนนะครับเนาะ ล่างหกเจ็ด บน บนนี้แอด แอดว่ามัน มันออกยากเด้แต่แต่บนมันมาแบบนี้นะครับผมแอดจะบ่ฝืนเลขสูตร แอดจะไม่ฝืนถ้ามันถ้ามันมาตัวเก่าตัวใหม่แอดก็จะลงให้นะครับอันที่นี้ ว่างวดที่แล้ว งวดที่แล้วแอดว่ามันเป็นตัวเก่านะครับ แอดว่ามันเป็นตัวเก่าแอดเลยไม่ได้ลงให้ แอดก็เลยว่า แปดสามมันตัวเก่ามันก็มา มันก็ถือว่ามาแห้งอยู่นะครับผม แปดสามกับ เจ็ดสามนะครับงวดที่แล้ว ก็เลย ว่ามัน ตัวเก่าก็เลยบ่ได้ นั่น นะครับวันนี้ เก่าบ่เก่าใหม่บ่ใหม่เอาเมิดนะครับผม สำหรับ ตัวเด่นนะครับผมชัดเจนแล้วนะครับผมตัวเด่นตัวเน้น บน สี่ห้า นะครับผมล่าง หกเจ็ด นะครับผม กันไว้ก็ได้นะครับผมเผื่อมันมาสี่หาล่าง หกเจ็ด บน เดี๋ยวจะไม่ได้ตังกันนะครับผมสำหรับแนวทางก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวแอดจะไปไปต่อเลขเลขชนอีก เพราะว่ามีเลขสูตรแล้วเราไปดูเลขชนว่าเลขชนมันจะตรงกันหรือเปล่าชุดถ้าถ้าตรงกันกับ สี่ห้า แล้วก็ หกเจ็ด แอดเจ้าก็จะวงไว้ให้อีก แล้วก็เลขสามตัวเดี๋ยวแอดจะคัดให้ตอนตอนเย็นกับ เป็นอย่างแอดคือบ่คัดทีเดียวนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็กระดึกนะครับ ผมดึกนะครับ ว่าจะมาไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้รับชมกับบ่บ่ให้บ่ได้เลยนะครับ ผมยังยังเหลือตัวตัวเน้นเลขวิ่งนะครับ ผม แล้วก็เลขชนนะครับผมครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องนะครับผมคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ